เราสามารถทำให้เกิดพิพิธภัณฑ์กัญชา
ครับ
ศูนย์เรียนรู้เรื่องกัญชา และการท่องเที่ยวเส้นทางสายกัญชา ยิ่งคิดก็ยิ่งยั่งยืนใช่ไหมคะ
สวัสดีครับในเรื่องของกัญชานะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันในสังคมไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับยังไงก็ตามประเทศไทยเรานี้ก็ถือว่าการเปิดเสรีในเรื่องของกัญชาทางด้านของการแพทย์นั้นนะครับก็มีการเปิดเสรีเปิดโอกาสนะครับให้กับเกษตรกรเองผู้ผลิตยาเองรวมไปถึงประชาชนเองเนี่ยได้รับแล้วก็ได้บริโภคสินค้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่เป็นสินค้าทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นยาในประเภทต่างๆนะครับที่มีส่วนผสมของกัญชาเนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างพอสมควรเลยทีเดียวและในวันนี้บุรินทร์เจอนี่เราก็จะพาคุณมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้และมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับว่าแล้วโอกาสของประเทศไทยนะครับกับทิศทางในการพัฒนากัญชาเพื่อการแพทย์นำไปสู่เศรษฐกิจสุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันครับ หมอครับผมอยากจะทราบนิดนึงว่าในเชิงของนโยบายการเปิดเสรีด้านกัญชาทางการแพทย์เนี่ย
ค่ะ
มันเปิดมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะก็ตามชื่อเลยนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นกัญชาทางการแพทย์แปลว่าใช้อย่างถูกหลักการแพทย์ อันนี้ก็เสรีอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่กัญชาเนาะยังไงยังไงเขาก็มีสารเสพติดตัว THC อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องขีดวงระมัดระวังส่วนที่จะทำให้เกิดอันตรายในเชิงของการเสพติดได้นะคะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้ในส่วนที่เป็นสารเสพติดภายใต้การกำกับของแพทย์เพื่อการรักษาเพื่อการดูแลสุขภาพอันนี้ทำได้
ครับ อืม ครับ
นะคะ แต่คำว่าภายใต้การกำกับนั้นต้องมีหลักฐานนิดนึงว่ากำกับยังไง
อาใช่
แต่ส่วนที่ไม่ใช่สารเสพติดแล้ว อย่างเช่นส่วนของใบส่วนของลำต้น
ครับ
ส่วนของราก อันนี้ค่ะแน่นอนว่าเราเสรี
ถ้าพูดถึงความเสรีในตอนนี้ก็คือว่าเสรีก็คือการเข้าถึงได้ทุกคน
ครับ
ประชาชนทุกคนต้องเข้าถึงกัญชาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์หรือเรื่องของเศรษฐกิจก็ตาม
อืม อืม
แต่เราไม่ได้หมายถึงว่าเสรีคือไร้ระเบียบไร้วินัยไม่ต้องขออนุญาตเลยเสรีปลูกที่บ้านได้ทุกอย่างใช้ทำได้ทุกอย่างเลยไม่ใช่แค่การแพทย์อย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่ความหมายที่เราเรียกว่าเสรีในวันนี้
อืม เสรีในการปลูกตอนนี้เนี่ยเสรีขนาดไหนครับ
บุคคลยังไม่สามารถทำได้ต้องรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจ
ครับ
นะครับโดยมีรัฐกำกับอันนี้คือกัญชาแต่ถ้าเป็นส่วนกัญชงเนี่ยวันนี้เสรีขนาดว่าตัวบุคคลเองสามารถที่จะขออนุญาตได้ยังไงก็ต้องเป็นระบบขออนุญาตนะครับ
ยังไงก็ต้องไปขออนุญาต
ใช่แต่ไม่ต้องมีรัฐกำกับ
ครับ
นะครับกัญชากับกัญชงจะมีระดับความเสรีที่แตกต่างกันเพราะว่าในกัญชาเองยังมีสารเมาสารเสพติดที่อยู่ในนั้นอยู่แต่ตัวสารกัญชงเองเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่ามากจึงทำให้เรามองว่าระดับความเสรีขึ้นอยู่กับความเสี่ยงและสารที่มีอยู่ข้างใน
อืม ครับ ในส่วนของเอกชนที่เขาอยากจะปลูกอะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เราก็ยังถ้าตามกฎหมายเนี่ย5 ปีนี้ยังไม่ได้
ครับ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้ปลูกนะคะถ้าสมมติว่าภาคเอกชนเนี่ยไปจับมือกับหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ในการศึกษาวิจัยเพราะว่าเรายังต้องระวังค่ะว่าดอกที่เกิดขึ้นเมล็ดที่เกิดขึ้นนั้นจะรั่วไหลไปไม่ได้
ครับ ครับ อืม
ตามกฎหมายยังต้องตกเป็นกระบวนการผลิตทางยาเท่านั้น
ครับ
เอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้ทำได้แค่ยากับการวิจัยเพื่อสุขภาพ
อืม สิ่งที่คนปลูกเขาจะได้เนี่ยมันคืออะไรครับ
แน่นอนว่าดอกนั้นเราต้องขอดูแลเพราะเขาเป็นสารเสพติดแต่ส่วนของใบของก้านของราก ผู้ปลูกพึงจะได้เป็นเจ้าของ
อืม
แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในเชิงของอุตสาหกรรมใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวันได้
ครับ
เอาไปขายก็ควรจะได้นะคะ
อืม
ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนค่ะที่เราต้องขออนุญาตดูแลคู่สัญญากับเราเพราะฉะนั้นเราควรจะดูแลให้เขาปลูกได้มีรายได้ดูแลแล้วก็ปลูกล็อตต่อไปให้กับสังคมไทยนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับ อืม
ครับ
ในส่วนของผู้บริโภคเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการเปิดเสรีบ้างนอกจากซื้อมาใช้ในทางการแพทย์แล้ว
คือผมมองว่ากัญชาเนี่ยนะในทุกๆส่วนที่มันมีสารอยู่มันก็มีสรรพคุณนะครับในเรื่องของการ เสริมสร้างสุขภาพไม่ใช่แค่รักษาอย่างเดียว
อืม
ในปีแรกเราเน้นเรื่องของการรักษาโดยการใช้ยาส่วนในการเสริมสร้างสุขภาพเหมือนเรากินสมุนไพรสักตัวหนึ่งเราก็บอกว่ามันช่วยในประเด็นของการสงบรู้สึกผ่อนคลายยังไงก็ตามเนี่ยผมว่ามันก็ได้ประโยชน์จากการใช้ผลิตภัณฑ์กัญชานะครับ
ครับ
สิ่งที่ยังนึกไม่ถึงนะคะและมีหน่วยงานข้ามชาติที่มาปรึกษาหารือว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะ
ฮะ อืม
เราสามารถทำให้เกิดพิพิธภัณฑ์กัญชา
ครับ
ศูนย์เรียนรู้เรื่องกัญชาและการท่องเที่ยวเส้นทางสายกัญชา
อ๋อ
นะคะเราเอากัญชาเป็นองค์ประกอบในสปาเป็นองค์ประกอบในลูกประคบนวดเป็นองค์ประกอบของอโรมานะคะ
ครับ อืม ครับเพราะว่าจริงๆรัฐบาลของเราก็เน้นเรื่องของ wellness อยู่แล้ว
ยิ่งคิดก็ยิ่งยั่งยืนใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันออกมาได้หลากหลายมิติมากๆเลย
ค่ะถ้าเราร่วมมือกันแล้วก็เลือกใช้ในด้านที่ดีแล้วก็มีความตั้งใจที่ดีที่จะช่วยเหลือกันและกันกัญชาจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบสำคัญมากสำหรับทั้งสุขภาพและก็เศรษฐกิจของคนไทยค่ะ
ครับ ครับแล้วเราต้องรอไปถึงอีกสักเมื่อไหร่มันเห็นภาพเหล่านี้มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจน
ว่าภาพมันชัดขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็เร็ว
ครับ
เวลานี้
อืม
ถูกต้องตั้งแบบเกินกว่าครึ่งกว่าค่อน
ครับ
ยามีแล้ว
อืม
อาหารก็รอให้แก้ระเบียบอีกนิดหน่อยก็จะมีอย่างกว้างขวางการ
ครับ
go inter จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน
อืม keyword มันก็คือคำว่ามาตรฐาน
ค่ะ
ถ้าเราสร้างมาตรฐานของทุกอย่างตั้งแต่การปลูกไปจนถึงการผลิตยาได้เนี่ยทุกอย่างมันก็จะวิ่งเร็วแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะแต่ถ้าเราทำด้วยความร่วมมือร่วมใจกัน
อืม ครับ
นะคะแล้วก็สร้างความจริงใจในการส่งเสริมพืชตัวนี้นะคะอย่าทำของปลอมอย่าทำอะไรที่มันหลอกลวง
ครับ อืม
นะคะรักษาชื่อเสียงและเกียรติภูมิของความเป็นคนไทยแล้วก็กัญชาไทย
อืม อืม
งานนี้ไปได้ดีแน่ค่ะ